สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำขนมปังชีสยืดทาเนยลงไปในขนมปังทั้งสองแผ่น เลย ที่จริงถ้าเกิดใครไม่ชอบมันมากก็ไม่ต้องทาเยอะนะครับ หั่นชีสให้เล็กที่สุด วางชีสให้ทั่วขนมปังเลยครับ แผ่นเดียวนะครับ เราเอาขนมปังที่ไม่ได้ใส่ชีสประกบกับด้านที่ใส่ชีส เอาลงไปวางในกระทะ เสร็จแล้วนะครับ ขนมปังเหลืองได้ที่แล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะยืดหรือไม่ยืด มากินก่อนนะครับ บ๊ายบาย